สะบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยสิมาเฮ็ดผัดวุ้นเส้น ใส่เครื่องปรุงก่อนเนาะ อันนี้เป็นคะนอ สิคลุกใส่ในเส้นก่อนเอาไปผัด อันนี้ซีอิ๊วขาวไปหนึ่งช้อน ช้อนบ่ได้แม่นช้อนใหญ่และช้อนน้อยๆ ข้อยย้านมันเค็มเนาะ ข้อยใส่แบบนี้ก่อน อันนี้ใส่น้ำมันหอยไป เวลาเฮาไปผัดแล้วมันจะง่ายเนาะ ผัดโลด อันนี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป เพิ่มสีสัน ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่ง เพิ่มความหวาน แล้วมาคนให้มันเข้ากัน จากนั้นข้อยสิเอาไข่สองฟองเอาไปลวน ลวนให้มันเป็นยางมะตูม บ่ให้มันสุกปานใดเนาะ ลวนแล้วก็เฮาก็แยกไว้ก่อน นี่ประมาณส่ำนี้พอ เอากุ้งลงไปคั่ว คั่วให้มันสุก ตอนเฮาคั่วกุ้งนี่ ข้อยก็สิใส่อันแครอทลงไป เพราะว่าแครอทมันสุกยากหน่อยหนึ่งเนาะ คั่วใส่ไป แล้วข้อยก็สิใส่อันหอมหัวใหญ่ลงไป หอมหัวใหญ่นี่ เฮาเอาไปคั่วให้มันหอมก่อนเนาะ ให้มันมีความหอมเข้ากันกับกุ้ง ใส่ไฟอ่อนๆ ก่อน เพิ่มไฟขึ้นมาหน่อยนึง แล้วเราก็คั่วไปคั่วไป คั่วให้กุ้งสุกก่อน จากนั้นแล้วข้อยก็เอาวุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นนั้นที่ข้อยเอาไปคลุกๆ หั้นนะ ข้อยคลุกเครื่องเข้ากันแล้ว นี่เอามาคั่วเข้ากันเลย หรี่ไฟหน่อยหนึ่งเนาะ เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง วุ้นเส้นเนี่ยมันเป็นวุ้นเส้นอันเส้นสดนะ บ่แม่นวุ้นเส้นแห้งเลย เพราะว่ามันเป็นอันแบบว่าแช่มาให้แล้วเรียบร้อยนะ จากนั้นข้อยสิใส่กะหล่ำลงไป เพิ่มไฟขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง กะหล่ำสุกง่ายเนาะ. ส่วนต้นหอมข้อยสิใส่ตามหลัง หลังจากมันสุกแล้ว. ใส่ผักกะสิช้าจักหน่อยเด้อทุกคน เพราะว่ามือหนึ่งกะจับโทรศัพท์ถ่าย มือหนึ่งกะเอาอันกะหล่ำใส่เนาะ มันก็เลยช้า. เฮาก็สิขั่วๆ แบบนี้ให้มันเข้ากัน. ตอนนี้ข้อยรู้สึกว่าเส้นนั้น วุ้นเส้นนี่มันสุกแล้วเนาะ มันสุกแล้ว เพราะว่ามันเป็นเส้นสด บ่แม่นวุ้นเส้นแห้งที่เอามาแช่นะ มันก็เลยแบบว่ามันจะมีเส้นนุ่มกว่า. สีวุ้นเส้นเฮามันก็สิสีเข้มๆ เพราะว่าข้อยใส่ซอสหวานไปเนาะ มันจะเพิ่มสีสันให้มันเข้มขึ้น. ตอนนี้เฮาก็ขั่วไปเรื่อยๆ เนาะ จนรู้สึกว่าผักของเฮานี่มันยุบแล้ว มันสุกแล้ว. จากนั้นข้อยก็สิใส่ไข่ ไข่โตว่าข้อยลวนไว้หั้น ข้อยสิบ่ลวนให้มันสุกปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาสิมาใส่ตอนท้าย ให้เป็นไข่ยางมะตูม แล้วข้อยก็ใส่ต้นหอมลงไป. อันนี้ก็เป็นผัดวุ้นเส้นแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคน ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งใส่ไข่ แล้วแล้ว.